วันนี้ผมอยู่กับ OPPO Reno หก Z ห้าจี นะครับ สมาร์ทโฟนที่รองรับสัญญาณ ห้าจี ได้ด้วย มาดูกันหน่อยครับว่าปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนี่ยยังน่าซื้อน่าใช้อยู่ไหม รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณปีครึ่งแล้วเนาะ ราคาเปิดตัวต้องบอกว่าแพงมากนะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาณปัจจุบันในแอปออนไลน์ต้องบอกว่าถูกมากๆ น่าซื้ออย่างแน่นอนนะครับ ราคาที่ผมได้มาจะอยู่เพียงแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครกำลังสนใจรุ่นนี้ ผมกล้าการันตีได้ว่าดีกว่ารุ่นใหม่ๆอย่าง Oppo เอ เจ็ดหก และ Oppo เอ เก้าหก อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกัน จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคทุกคนเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับ การดีไซน์เนี่ยจะเป็นแบบ Oppo Glow Design นั่นเองนะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นสีออโรราเนาะอ่าด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นงานด้านนะครับ ไม่มีการเคลือบเงานะ ต้องบอกว่าด้านหลังของตัวเครื่องของเขาเนี่ยเวลาที่โดนแสงหรือว่าแสงมากระทบอะไรแบบเนี้ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีได้ด้วยนะครับเวลาที่เราเอียงไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะอาจจะเป็นสีบูบูฟ้าฟ้าหน่อยนะครับ มีการไล่ระดับเฉดสีเนาะ ถ้าหันมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีทองทองเหลืองเหลืองอะไรแบบนี้ โอ้โหต้องบอกว่ามันสวยงามมากๆ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นฐานที่ยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ มีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องจะมีปุ่ม power นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยจะมีไมค์ดักเสียงรบกวนตัวที่สองมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลย แล้วก็จะตามมาด้วยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับอ่ะการดีไซน์เดี๋ยวบอกว่าบางเลยนะ เรามาดูกันที่น้ำหนักตัวเครื่องกันหน่อยทุกคนนะนี่นะฮะ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมนะครับ ส่วนในเรื่องของความหนาความบางจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองก็บอกว่าเครื่องนี้คือดีไซน์แบบบางเฉียบนะครับ ใครชอบเครื่องเล็กๆ พกพาง่าย รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันต่อเลยแล้วกันนะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบหน้าจอ Punch Hole Display นะครับ ก็คือ กล้องเจาะรูด้านบนฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Oppo เลยแหละนะครับ ส่วนในเรื่องของ panel หน้าจอเนี่ย โอ้โห ราคา เจ็ดพัน กว่าบาท คุณได้หน้าจอที่เป็นจอ AMOLED นะครับ โอ้โห สีสันสว่างสดใสมากๆเลยทุกคน ส่วนขนาดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอดีมากๆ คุณได้ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus เลยนะครับ ดูคอนเทนต์ ดู YouTube เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอน ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้ก็ให้มาดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้า พี พี ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าจอมีความละเอียดที่สูงมากๆเลย พื้นที่การแสดงผลของหน้าจอถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็จะอยู่ที่ เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังได้รับมาตรฐาน เอ็น ที เอส ซี เนี่ยสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ แปดร้อย นิตกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลยครับ ส่วนการใช้งาน สอง หน้าจออะไรแบบนี้ รุ่นนี้ก็รองรับการใช้งาน สอง หน้าจอได้นะครับ สมาร์ทโฟนระดับหมื่นกว่าบาทนะฮะ โอ้โห สามารถตอบโจทย์ได้อยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการโคลนแอปนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับการโคลนแอปได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนโหมดถนอมสายตาพวกธีมสีมืดอะไรแบบนี้รุ่นนี้ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วปุ่มปลดล็อกมันอยู่ตรงไหนด้านข้างไม่เห็นมีเลย รุ่นนี้การปลดล็อกลายนิ้วมือจะเป็นบนหน้าจอนะครับ แล้วก็การปลดล็อกของเขาเนี่ยถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับในราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท โอ้โห คุณได้การสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจออีกด้วยนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบเลยนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน Air Gesture นั่นเองนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะใช้มือปัดนะครับ การทำงานของหน้าจอได้ อย่างเช่นเวลาที่เราดูฟีดข่าวพวก Facebook อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าพวก Instagram อะไรแบบนี้เนาะ เราสามารถที่จะใช้มือเนี่ยปัดขึ้นหรือว่าปัดลงได้นะครับ แทนการเลื่อนดูฟีดข่าวนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าทันสมัยนะครับ กับเรทราคานี้รุ่นนี้ก็ถือว่าให้ลูกเล่นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้ชิปเซ็ตสุดแรงอย่าง Dimensity แปดร้อย ยู เลยนะครับ ตัวนี้ก็ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดอยู่ที่ เจ็ด นาโนเมตรนะครับซึ่ง clock speed สูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ การทำงานของ ซี พี ยู จะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะ สอง หัวใหญ่นะครับ จะประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดสิบหก สอง หัว แล้วก็อีก หก หัวเล็กเนี่ยจะเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง หก หัวเลยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยจะเป็นตัว Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันทุกคนนะ มาดูกันหน่อยว่าคะแนนของเขาเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับกับในเรทราคา เจ็ดพัน กว่าบาททุกคน โอ้โห ถือว่าคะแนนนี้สูงมากๆเลยนะในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ คะแนนรวมได้ไปทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่ หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เป็นคะแนนของ ซี พี ยู เนี่ย หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดสิบสี่ คะแนน คะแนนของการ์ดจอจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อยห้าสิบหก คะแนนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันในเรื่องของเกมกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ดูซิว่าการเล่นเกมของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากเกม อาร์ โอ วี กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี เนี่ยกราฟิกนะครับ มาดูกันภาพ เอช ดี อยู่ที่ระดับสูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูงนะครับ Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบเนี่ยก็คืออยู่ที่ระดับสูงนะครับ ตัวนี้ผมก็เล่นแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาต้องบอกว่าเกม อาร์ โอ วี นี่คือสบายๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะบันทึกหน้าจอไปด้วย ก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียว frame rate นะครับ จะร่วงลงมาต่ำสุดนะ ช่วงที่แบบว่าเข้า fight ตีใหญ่ๆ หนักๆ หลายๆคนอะไรแบบนี้นะครับ frame rate ร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด เท่านั้นเองนะครับ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ ส่วนเกมที่สอง เกม Free Fire นะครับ กราฟิกตัวนี้ผมเลือกมาที่ระดับสูงนะครับ ความคมชัดระดับสูงเนี่ยเลือกมาที่ขั้นสูงเนาะ Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ frame rate สูงอยู่ที่ขั้นสูงนะครับ ก็คือปรับสุดหมดทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยผมเล่นแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยมันก็พอได้นะ เพียงแต่ว่ามันจะมีอาการแบบว่าหน่วงๆบ้าง เวลาที่เราล็อกเป้าแล้วก็แพนเป้าซ้ายขวาเร็วๆอะไรแบบนี้นะครับ เวลาวิ่งภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเนียนตานะครับ มันดูแล้วแบบว่ามันรู้แหละว่ามีอาการหน่วงนิดๆนะ ผมก็เลยปิดตัวบันทึกหน้าจอไปนะครับ ปรากฏว่าการแพนเป้าซ้ายขวาเร็วๆอะไรแบบนี้ล็อกเป้า โอ้โห ถือว่าทำได้ลื่นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบนี้มันทำได้อย่างเนียนตามากยิ่งขึ้นนะครับโดยรวมแล้วนะผมแนะนำว่าถ้าคุณจะปรับกราฟิกแบบสุดแบบนี้นะฮะ แนะนำว่าปิดตัวบันทึกหน้าจอไป จะทำให้การเล่นเนี่ยลื่นไหลและได้อรรถรสที่ดีมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ แรมกับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยายแรมเพิ่มเติมได้นะครับรุ่นนี้สามารถที่จะขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ ห้า กิกนะครับเท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของแรมได้ถึง สิบสาม กิกเลย สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้หลายๆแอปสลับแอปไปมาอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับในส่วนของ ROM ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยในส่วนของ Wi-Fi นะครับรุ่นนี้ก็รองรับได้ทั้งสองความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถรองรับได้ทั้งสองแบบเลยนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android ตอนเปิดตัวเนี่ยเป็น Android สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบเอ็ด นะฮะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าคุณซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยเขาจะปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้วนะครับ คุณสามารถกดอัปเดตไปได้เลย พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวอร์ชัน Android ของคุณจะเป็น Android สิบสอง แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเป็นตระกูล Reno เขาอัปเดตข้ามเวอร์ชันให้คุณอยู่นะ <laughs> ในเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แบรนด์ Oppo เขาเป็นแบรนด์ที่แบบว่า ลื่นไหลนะครับ ใช้งานพวกทั่วๆไปหรือว่าการสลับแอปไปมาอะไรแบบนี้มันทำได้ดีนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องของ bug มารบกวนนะครับ การแจ้งเตือนแอปต่างๆ อย่างเช่นพวก ไลน์ Messenger อะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยถือว่าเสถียรมากๆทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นเลย เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาผมประทับใจในเรื่องของกล้องมากๆกล้องหน้านะครับ ความละเอียดให้มามากถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งใน rate ราคานี้นะครับ รุ่นอื่นๆของทางแบรนด์ Oppo เนี่ยอย่างมากแค่ สิบหก นะ เออ แต่ว่ารุ่นนี้ให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะครับ ในส่วนของกล้องหลังมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อ่า ตัวแรกเลยกล้องหลักของเขาความละเอียดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ให้มาเยอะมากๆ ตัวที่สองจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะ ตัวที่สามจะเป็นกล้อง macro นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เรามาดูกันที่การถ่ายรูปกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากกล้องหน้านะ โอ้โห กล้องหน้าต้องบอกว่ามันถ่ายได้ดีกว่ากล้องหลังในความคิดส่วนตัวของผมนะ อ่ะกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายได้สองแบบนะครับ นั่นก็คือการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับ ก็คือชัดทั้งภาพนะ ส่วนแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายแบบ Oppo Fair Portrait นะครับ ตัวนี้ก็โอ้โหตัดขอบแบบเนียนมาก แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนพวกแสงต่างๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นโคมไฟ bokeh ที่บอกว่าสวยงามมากๆได้อีกด้วยนะครับคือโหมด Beauty เนี่ยสามารถที่จะเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะครับ บังคับเปิดได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของโหมด Beauty นะครับ ปรับได้ทุกอย่าง รูปแบบของใบหน้า ปรับแก้ม จมูก ปาก คาง ความเนียนอะไรแบบนี้ปรับได้หมดเลยนะครับ ส่วนการถ่ายแบบ Bokeh Fair Portrait เนี่ย เอช ดี อาร์ เปิดไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็พวกปรับความเข้มของเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ปรับได้ ปรับความเรียบเนียนของผิวปรับได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้อีกด้วย โทนสีโทนแสงของการถ่ายทั้งสองแบบนี้นะครับ ผมว่าใบหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะละมุนมากนะครับ โอ้โห อันนี้คือโรงงานก็เซตมาจะปรับมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสว่างของโทนภาพมันค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ ถึงแม้ว่าจะถ่ายในที่แสงน้อย โดยรวมนะกล้องหน้านี่คือโอ้โหถ่ายได้ดูดีเกินตัวจริงอย่างแน่นอนครับ ส่วนกล้องหลังนะครับทุกคนอ่ะการถ่ายภาพคนเนี่ยก็สามารถถ่ายได้สองแบบเนาะก็คือการถ่ายด้วยโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับโหมด Beauty เนี่ย เอช ดี อาร์ สามารถที่จะบังคับเปิดได้นะ Beauty เนี่ยจะปรับได้แค่ความเนียนของผิวนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลังเนี่ยจะไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย เอช ดี อาร์ ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่าปรับความเข้มของเอฟเฟกต์ได้ ปรับความเรียบเนียนของผิวได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับ โดยรวมนะผมว่าการถ่ายด้วยโหมดบุคคลเนี่ยหรือว่าโหมด Beauty สำหรับกล้องหลังเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่ดีเท่ากล้องหน้านะครับกล้องหน้านี่คือแบบเด่นมาก มาดูกันที่ฟังก์ชัน หกสิบสี่ ล้านพิกเซลกันบ้างนะครับ ตัวนี้ผมไปลองถ่ายหอโหวตมานะครับ ผมว่ารุ่นนี้โอ้โห หกสิบสี่ ล้านพิกเซลของเขาคือชัดมากนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะ crop ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยยังคงความคมชัดอยู่เลย ตัวนี้ผมแอบประทับใจมากๆนะครับรุ่นนี้ก็เหมาะกับการที่แบบว่าเราถ่ายวิวทิวทัศน์แล้วต้องการ crop ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ โอ้โห รุ่นนี้มันสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีมากๆเลย ส่วนการถ่ายอาหารอันนี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับ สีสันค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับ แล้วก็เน้นแบบว่าความสว่างของโทนภาพอะไรแบบนี้นะครับ เวลาที่เราซูมด้วยรายละเอียดพวกอาหารอะไรแบบนี้นะฮะ มันแบบว่าดีมากนะ ภาพไม่แตกเลยแล้วก็เวลาที่แบบว่าถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ พวกหมวดอาหารอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันก็ยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าสบายๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายพวกบรรยากาศร้านกาแฟคาเฟ่พวกดอกไม้ แก้วน้ำแก้วกาแฟอะไรแบบนี้นะครับ คือมันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลย ถ่ายกลางแจ้งต้องบอกว่าสีสวยนะครับ เนื่องจากว่ามันมี เอช ดี อาร์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาถ่ายออกมารูปภาพที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะสว่างสดใสมากๆ แล้วนอกจากนี้นะครับในส่วนของการถ่ายรูปด้วยเลนส์ ultra wide ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เอช ดี อาร์ สามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะกับการถ่ายด้วยเลนส์วายนะครับ สีสันความคมชัดเนี่ยผมว่าทำได้ใกล้เคียงกับกล้องหลักนะครับ คือบางสถานการณ์เนี่ยเวลาที่ถ่ายย้อนแสงกล้องวายอาจจะมืดมากกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมนะผมว่าถ่ายได้ดีเลย เรามาดูกันที่โหมดกลางคืนกันบ้างนะครับทุกคนนะรุ่นนี้ก็สามารถที่จะถ่ายรูปในโหมดกลางคืนได้ ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่กล้องหน้ากันหน่อยทุกคนนะผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถ่ายได้ดีมากๆเลยนะ ผมไปถ่ายในที่ที่แสงค่อนข้างน้อยนะครับ โดยถ่ายด้วยโหมด Bokeh Flare Portrait นะครับ อันนี้ไม่ใช่โหมดกลางคืนนะ เออลืมแจ้งไว้เลย ก็คือผมถ่ายด้วยโหมด Bokeh Flare Portrait นั่นเอง ถือว่าถ่ายได้ค่อนข้างชัดเจนดีทีเดียวนะครับ ภาพสว่างไม่มืด แล้วก็มันจะปรับให้แสงด้านหลังอ่ะ เออ ให้เป็นดวงไฟ bokeh ที่สวยงามมากๆนะครับ ทีนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นโหมดกลางคืนและที่เป็นกล้องหน้านะ ก็ยังคงความแบบว่ายอดเยี่ยมมากทุกคน คือรายละเอียดของผิวหน้าอะไรแบบเนี้ยมันเกลี่ยให้ด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายด้วยโหมดกลางคืนก็ตามนะครับ ผิวหน้าของคุณเนี่ยก็ยังคงความเรียบเนียน สีสันของภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสีสดนะครับ แล้วก็สว่าง คือมันดูแบบว่าไม่ต่างกันเลยกับการถ่ายด้วยกล้องหลังนะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นที่แบบว่าไม่ได้ดีมากนะครับ เรื่องของการถ่ายรูปกลางคืนด้วยกล้องหน้าเนี่ย มันจะเป็นแบบภาพแตกๆหน่อย มืดๆหน่อย แสงก็จะเป็นฟุ้งๆ แต่ว่ารุ่นนี้จัดการได้ดีทุกอย่างเลย ส่วนกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหลักและกล้องวายนะครับ เป็นไง <laughs> นี่คือประทับใจยังไม่หายเลย ถ่ายได้สองแบบนะครับ โหมดกลางคืนเนี่ยถ่ายได้ชัดทั้งคู่ แต่ว่าโทนแสงของภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนักนะครับ เดี๋ยวไปลองชมภาพถ่ายที่ผมไปเทสด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ มาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับวิดีโอกล้องหลังเนี่ยกับกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น โฟร์ เค เลยนะ เรามาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันก่อน หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate รุ่นนี้มีกันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิดีโอค่อนข้างนิ่งเลยนะ เวลาถ่ายกลางแจ้งนะครับผมว่าแสงเนี่ยอาจจะแบบว่าติดจ้าๆไปหน่อยนะอ่าแต่โดยรวมนะครับแค่ได้วิดีโอที่มีกันสั่นมาให้เราใช้งานเนี่ยเวลาเดินเวลาพูดบรรยายบลาบลาบาไปเนี่ยวิดีโอก็นิ่งแล้วนะครับทำให้เวลาคนดูเนี่ยไม่ปวดหัวนะครับส่วนอีกหนึ่งความละเอียดเนี่ยจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับตัวนี้จะเป็นวิดีโอ beauty นะครับตัวนี้สามารถที่จะเกลี่ยค่าความเนียนของผิวได้ด้วย สามารถเลือกค่าความเนียนได้ตามใจเลยนะครับผมว่าวิดีโอ beauty ของเขาก็เกลี่ยหน้าของผมได้ค่อนข้างดีนะจากที่ริ้วรอยเยอะๆอันเนี้ยเวลาถ่ายออกมาเรารู้สึกว่าตัวเองดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับวิดีโอกล้องหลังนะครับสามารถที่จะอัดได้สูงสุดจะเป็น โฟร์ เค นะครับอ่ามาดูกันหน่อยว่าผมอัด โฟร์ เค เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โฟร์ เค เนี่ยต้องเน้นแบบว่ายืนนิ่งๆแล้วก็แพนไปรอบๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับหรือว่าถ่ายแบบว่าจุดใดจุดหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องเดินอันนี้น่าจะเหมาะมากกว่าเพราะว่าเวลาเดินเนี่ยมันมีการสั่นนะครับความละเอียด โฟร์ เค ผมว่าโอ้โหสีสันจัดจ้านมากนะครับสีสดสว่างแล้วก็วิดีโอเนี่ยค่อนข้างคมชัดดีทีเดียวนะครับส่วนวิดีโอต่อมาจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะตัวนี้เปิดกันสั่นได้ด้วยนะฮะทุกคนโอ้โหสีสันของวิดีโอนี่คือนิ่งมากนะครับวิดีโอค่อนข้างสว่างสีสันสดใสดีเลยทีเดียวส่วนวิดีโอเลนส์วายนะครับรุ่นนี้อาจจะยังไม่ได้เด่นมากทุกคนถ่ายได้ก็จริงนะครับแต่ว่าสีสันของวิดีโอเนี่ยผมว่าอาจจะติดจืดไปหน่อยนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเวลาเดินมันมีอาการที่บอกว่าโอ้โหสั่นค่อนข้างแรงนะครับอาจจะยังไม่ได้บอกว่าตอบโจทย์ได้เท่าไหร่นักนะครับอาจจะเหมาะกับการยืนแล้วก็แพนไปรอบๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับมันอาจจะได้มาน้อยก็เพราะว่าดีไซน์ตัวเครื่องมันบางนั่นเองนะครับแต่ว่าที่เด็ดของเขาก็คือตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วได้ สามสิบ วัตต์เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าแบตหมดระหว่างวันนะครับคุณใช้เวลาชาร์จตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไม่นานอย่างแน่นอนครับทีนี้มาลองฟังเสียงลำโพงกันหน่อยนะครับทุกคนอ่ะลำโพงเนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับแต่ว่าตัวเดียวนี่คือดังมากๆนะระดับความดังของเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าผมเทสในห้องรีวิวนี่คือดังจนแสบหูนะครับเบสเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะกลางๆนะครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้เด่นนะครับส่วนเสียงกลางเสียงคนร้องผมว่าทำได้ค่อนข้างใสกิ๊กเลย เดี๋ยวต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงมาประกอบคลิปนะ เปิดสุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เขาได้ไหม ว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขา เห็นใจ กันบ้างที่ต้องการเพียง
เป็นยังไง ต้องบอกแล้วว่าเสียงลำโพงนี่คือดีมากๆนะครับ โอเคทุกคนค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ผมว่าถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยๆ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเกมได้ในงบราคาไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับ โอ้โห รุ่นนี้มันเหมาะเจาะจริงๆทุกคน จอก็ดี ซี พี ยู ก็ดี รองรับ ห้าจี อีกต่างหาก ถ่ายรูปก็สวยเกินตัวจริง เฮ้ย อันนี้ดีหรือไม่ดีเนี่ย คงไม่มีใครอยากจะถ่ายรูปออกมาแล้วแบบดูไม่ดีหรอกเนาะ เออ กล้องหน้าตัวนี้นะครับ มันเซลฟี่ออกมา ผมกล้าการันตีเลยว่าหล่อกว่าตัวจริง สวยกว่าตัวจริงอย่างแน่นอน และถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยจะเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ Oppo โดยตรงนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อสินค้าจากลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยคุณจะได้รับพวก coin คืนมาด้วยนะครับ แล้วก็เครดิตเงินคืนเนี่ยคืนกลับมาหลังจากที่คุณรับสินค้านะครับ และก่อนที่คุณจะสั่งซื้อสินค้าอย่าลืมไปเก็บคูปองด้วยนะเขามีคูปองส่วนลดแจกด้วยนะครับ รับรองได้เลยว่าคุณอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าผมอีกนะครับ ส่วนใครที่ไม่กด Subscribe นะ ผมฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยละกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ